ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Koonman Inrattana นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนี่ครับ โอ๊ตเบลหรือโอ๊ตสแกน เอ้ย โอ๊ตดีเอ็กโอ๊ตนะครับ เนี่ยครับ คาเมด้านสามเหรียญ แล้วก็มากับนี่ แล้วก็นี่ ก็มาประกอบกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็มามีคนมาช่วยถ่าย ตรงนี้ก็ต้องไขนะครับ ผมขอสต็อปไว้แป๊บนึง พอประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค ใส่คอมไม่ได้เลย มันก็จะมีเสียงเพลงนะครับ ต้องเล่นให้ดังๆ ครับ โอเค ฟังเสียงนะผมนะครับ นี่ครับ โอตแกนเนอร์ นี่ครับ ที่ใส่ถ่านไขตรงนี้ครับ อาจจะรำคาญครับ ก็ทนหน่อยนะครับ แป๊บเดียวครับ มันมีงานแต่งอยู่ข้างบ้านครับ โอเค ก็นี่ครับ นี่ค่ะ ตากล้องถ่ายดูหน่อย ไว้ใกล้จะทานหน่อย 3A 3 3A สองก้อนนะครับ โอเค มันก็จะมีแสงนะครับ แต่อยู่ที่สว่างก็จะมองไม่เห็น ก็มองใกล้ๆ หน่อย ก็เป็นอย่างนี้ครับ โอเค ก็ต้องขออภัยนะ เมื่อกี้กล้องมันเอียง กล้องเลย ก็ต้องขออภัยนะครับ มันจะอ่านไม่ตามเหรียญ มันจะรวมของมาสค์ไรเดอร์ทุกร่างเลยครับ นี่เราก็มา นะครับ ตายสักที ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลูกเล่นหลักมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะเห็นแง่งอยู่ตรงนี้เนี่ย เวลารูดตรงร่องมันก็จะโดนแง่งอะ เนี่ยครับ ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู เนี่ยครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดไว้ครับ เนี่ยครับ นะตรงนี้ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ